วิธีคิดให้ชีวิตร่ำรวยขึ้น หนึ่ง เงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่มันช่วยให้คุณมีทางเลือกมากขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยกระดับคุณภาพชีวิตคุณให้สูงขึ้น อำนวยความสะดวกสบายให้กับคุณได้ กำหนดการใช้ชีวิตคุณได้ดีขึ้น สอง จงรับผิดชอบชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นวิธีเดียวที่จะยกระดับตัวคุณให้แตกต่างจากคน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่คอยหาข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวมาใช้ แล้วดึงให้คุณเป็นคนประเภทเดียวกับพวกเขาจงเลือกที่จะเป็นคน สามเปอร์เซ็นต์ เพราะคน สามเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคนที่ต้องการความก้าวหน้าในชีวิต คอยแลกเปลี่ยนส่งเสริมกัน ให้ไอเดียและพาคุณสู่ความสำเร็จ สาม จงเลือกที่จะมีความคิดอิสระ เอาเฉพาะของดีและของดีที่สุดสำหรับตัวคุณ โดยคุณเป็นคนพิจารณาเอง จากข้อนี้ให้กลับมาถามตัวเองว่าอยากมีชีวิตแบบใด เก่งด้านไหน พัฒนาด้านไหน แล้วมองหาต้นแบบของเรา เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเดินหน้าต่อไปสี่ พฤติกรรมที่เรียบง่ายนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่า คุณควรตั้งคำถามกับทุกสิ่ง เพื่อตัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นไม่สำคัญออกไปให้หมด เช่น สิ่งนี้จำเป็นไหม ตัดขั้นตอนอะไรออกไปได้ไหม มีวิธีอื่นอีกไหม พยายามหาสิ่งที่ง่ายกว่าดีกว่า เพราะสิ่งที่ทำตามกันมาไม่ได้ถูกต้องเสมอไป ห้า สาเหตุของความยากจนไม่ใช่ความขาดแคลน แต่คือความกลัวและความคิดเล็ก จะคิดใหญ่หรือคิดเล็กเวลาทำเหนื่อยเท่ากันใช้เวลาเท่ากัน ดังนั้นคิดใหญ่เลยดีกว่า ผลลัพธ์ที่ได้มาคุ้มค่ากว่ากันเยอะ หก ถ้าอยากรวยอย่าปล่อยให้ตัวเองมีข้ออ้าง คุณต้องตัดข้ออ้างของคุณให้หมดแล้วลงมือทำ เพราะคุณเป็นต้นเหตุทั้งหมดของผลลัพธ์ที่คุณสร้างขึ้น อย่างที่บิลเกตบอกไว้ว่า หากคุณเกิดมาจนนั้นไม่ใช่ความผิดคุณ แต่หากคุณตายแบบจนๆ นั่นคือความผิดคุณ เจ็ด สร้างผลงานให้เกินเงินที่เราได้ คนที่ทำงานมากกว่าเงินที่ได้อีกไม่นานก็จะได้เงินมากกว่างานที่เขาทำ เพราะนั่นจะเป็นการแสดงถึงฝีมือและศักยภาพในตัวคุณ เพราะหลังจากที่คุณสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณแล้ว ต่อไปเงินจะตามมา โฟกัสงานที่ทำไม่ใช่ตัวเงิน เพราะเป็นผลจะมาก่อนเหตุไม่ได้ นี่ไม่ใช่ทางลัดของการเป็นเศรษฐี แปด ความมั่นคงที่แท้จริงอยู่ที่ความรู้ ประสบการณ์และความสามารถ คนอื่นขโมยเงินคุณได้ แต่เขาขโมยความรู้ประสบการณ์และความสามารถของคุณไม่ได้นั่นเป็นความมั่นคงที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวของชีวิตคุณ เก้า คุณไม่สามารถเชื่อมจุดต่างๆโดยการมองไปข้างหน้า คุณเชื่อมจุดโดยการมองย้อนหลังเท่านั้น ฉะนั้นคุณต้องเชื่อว่าจุดต่างๆจะเชื่อมกันในอนาคต ลงมือทำเหตุอย่างมีวินัยและสุดท้ายผลลัพธ์จะมาเอง หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ